สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีค่ะแม่ครูค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะพบกับอาจารย์แม่หมออินดี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะในช่องอาจารย์แม่หมออินดี้ Psychic Tarot Indie นะคะแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญในรายการด้วยค่ะก็คือแม่ครูของแม่หมออินดี้เองนะคะนี่แหละค่ะคือคนที่ปั้นคนที่สร้างแม่หมออินดี้ขึ้นมานะคะถ้าไม่มีสุภาพสตรีท่านนี้ก็คงไม่มีแม่หมออินดี้แน่นอนค่ะที่มาดูดวงให้กับทุกคนหรือมาสร้างพลังกำลังใจให้กับทุกคนนะคะทุกคนคะแม่หมออินดี้ขอแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์โอมเจเจมหาราณีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์โอมเจเจหรือ
ค่ะ
แม่หมอก็จะติดเรียกว่าแม่ครูนะคะแม่ครูแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ อ่า แม่ครู อ่า อา อา เป็นเนาะ
ค่ะ
อาจารย์เป็นครูนะคะของมุนานะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะมุนาชื่อเล่นแม่หมออินดี้ค่ะ
โอมเจเจใช่ค่ะใช่ เป็นอาจารย์นะคะ
อืม
แล้วก็หรือเป็นแม่ครูของมุนาค่ะ
อืม
นะคะ
เราเจอกันเมื่อครั้งแรกสุดเลยคือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็จะสี่
ค่ะ
ปีแล้วนี่ค่ะ อยู่เดือนเดือนหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกคนนะคะ ลูก ลูก ลูกดวง แล้วก็กัลยาณมิตรและทุกท่านที่ ที่เป็นลูกเพจ ลูกเว็บ หรือลูก YouTube ในช่อง YouTube ผู้ติดตามนี้นะคะ ก็จะรู้จักที่มาที่ไปของอาจารย์แม่หมออินดี้แล้วนะคะ ว่าที่แชร์ไว้ประสบการณ์ตรงนะคะ ในเรื่องของคนมีองค์ไปสองคลิปแล้วนะคะ หนึ่งปีที่แล้วคือมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เมื่อล่าสุดแม่หมอก็มาแชร์แล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ของทุกคนทำให้เรารู้ว่าเรามีประสบการณ์เหมือนกันค่ะ คนลักษณะของคนมีองค์
อืม
แต่วันนี้พิเศษตรงที่ว่าในเมื่อแม่ครูให้เกียรติมาเอ่อมาแนะนำแบ่งปันในช่องของอาจารย์แม่หมออินดี้แล้วก็อยากจะทราบประสบการณ์ของครูเหมือนกันนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของคนมีองค์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยเหมือนพวกเราไหมคะอ่ะแม่หมออินดี้ก็จะเป็นตัวแทนขอซักประวัตินิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็ทำงานรับใช้เบื้องบนมานานแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากให้แม่ครูนะคะแนะนำเล่าเรื่องหรือแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
อาการของคนมีองค์
ว่าจุดเริ่มต้นเนาะว่า
จุดเริ่มต้นของแม่เป็นยังไงก่อนที่เราจะเข้าเรื่องความรู้ว่าคนมีองค์คืออะไรตาม
อ่า แม่เจมาตรงนี้ได้ยังไง ค่ะ
ความรู้และประสบการณ์ที่แม่เจแม่ครูโอมเจเจเนี่ยรับใช้เบื้องบนมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ ก็ตั้งแต่อายุสาม สามสิบสามค่ะ
สามสิบสามตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้สี่สิบสี่แล้วค่ะ
<laughs> ตอนนี้ เออใช่ก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีใช่ไม่ธรรมดานะคะสิบเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็โอเคอะลักษณะการสังเกตลักษณะตัวเองของคนมีองค์อะประสบการณ์ของแม่ครูนะคะ
แรกๆเลยเนาะ ค่ะ ของแม่ครูก็คือก่อนแรกๆก่อนที่จะมาเข้าในจุดนี้นะคะ
อืม
ใน
ค่ะ
การรับใช้เบื้องบนก็ชอบดูดวงเหมือนกันค่ะ ชอบดูดวงตอนสมัยวัยรุ่นนะคะ ไปไหนเขาก็จะมาทักว่าเนี่ยมีองค์นะนะคะไอ้เราก็เอ๊ะองค์คืออะไรเป็นยังไงนะคะก็คือ
พูดง่ายๆภาษาวัยรุ่นคือไม่เก็ตใช่ไหมคะ
อืมภาษาภาษาวัยรุ่นไม่เก็ตแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ
เออ เออค่ะ อือฮึ
ก็เป็นคนที่ชอบดูดวงมาก ไปตรงนู้นไปตรงนี้เขาก็ทักหมดค่ะว่ามีองค์ จนกระทั่งมาวันหนึ่งนะคะ ได้ไปพบกับครูบาอาจารย์นะคะ ท่านหนึ่งที่ท่านอยู่ที่กรุงเทพก็คือวัดแขกที่สีลมอะค่ะ
อืมค่ะรู้จักค่ะ
นะคะ ที่ตรงนู้นค่ะ ทีเนี้ยตอนแรกเลยก่อนที่จะเจอจะเจอกับครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะ ก็คือเดินผ่านนะคะเขามีพิธีงานไหว้ครูนะคะ
อือฮึ
เดินผ่านแค่ได้ยินเสียงสัง หรือเสียงพิธีการเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบสั่นนะคะ สั่นเครือน้ำหูน้ำตาไหล
อืม
แล้วคุมตัวเองไม่ได้เลยสั่นโดยที่แบบ เอ๊ะแล้วทำไมเราต้องสั่น
ควบคุมไม่ได้อาการสั่นไม่ใช่ควบคุมไม่ได้แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมนอกจากสั่น
ควบคุมไม่ได้ค่ะ ใช่มีค่ะแล้วก็วูบค่ะเป็นลมบ่อย
โอ้ วูบจะเป็นลม
แล้วค่ะแล้วตอนเด็กๆก็ไม่สบายบ่อยด้วย
อืม อืมอันนี้คือการสังเกตตัวเอง
นะคะแล้วก็เฉียดตายก็หลายครั้งนะคะ
มีอาการปวดหัวหัวเหมือนเหมือนลูกไหมคะเหมือนแม่หมออินดี้ไหม
เป็นค่ะ ปวดข้างหนึ่งค่ะใช่ เขาเรียกว่าไมเกรน
ใช่จน คิดว่าไมเกรนแต่ <laughs> แล้วเป็นไงคะทีนี้
ใช่ค่ะคิดว่าไมเกรน แต่จริง ๆ แล้วพอ แล้วก็จะไม่สบายบ่อยมากค่ะ
อืม อ
แล้วก็วูบ หืรือก็สัมผัสอะไรโดยที่เราไม่คาดคิดเหมือนกัน
ม
เชื่อไหมคะว่าบางทีน่ะ
อืม
เราโดนแม้กระทั่งแบบว่าสัมภเวสีหรือเจ้าที่อะไรเงี้ยผ่านเลยนะคะ
อ๋อ
ผ่านร่างเลยค่ะนะคะ
ผ่านร่าง
ผ่านร่างของแม่ครูเลยค่ะซึ่งตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลย
อืม อืมอืมฮึ
นะคะ ในตอนนั้นค่ะ ก็
ค่ะ
มีเพื่อนมีอะไรที่ แต่ตอนนี้ก็หายไปนานแล้วเนาะ พูดถึงมันก็เป็นความเชื่อเนาะ
อือฮึ ค่ะ ความเชื่อ
ส่วนบุคคลค่ะนั่นแหละ
ต้องเจอด้วยตัวเองเอา
ต้องเจอด้วยตัวเอง
เอาทีนี้อ่าในตอนที่แม่ครูเจอกับสุภาพสตรีที่เรียกว่าแม่ครูบาอาจารย์ของเจซึ่งก็คือแม่ย่าของแม่หมออินดี้เนี่ย
ที่เป็นครูบาอาจารย์นะแม่ครูของแม่เจอีกทีหนึ่งค่ะ อ่ะ ใช่จะเป็นแม่ย่าอีกทีหนึ่ง
มีลักษณะเกิดอาการยังไงบ้างเหมือนกับที่แม่หมออินดี้เจอแม่ครูเมื่อสี่ปีที่แล้วไหมคะอะไรเงี้ยซึ่งแชร์ไปแล้วด้วย
ค่ะ เหมือนเลยค่ะ ก็คือประมาณว่าตอนที่กำลังไหว้พระแม่ที่อ่าอ่าวัดแขกสีลมอะนะคะ
เหมือนกันเป๊ะเลยเป็นยังไงคะ อืม อืม อืม
เราก็รอคิวอยู่ครูบาอาจารย์เราก็อยู่ด้านหน้า
อืม
เราก็อยู่ด้านหลังถือพานอยู่
อืม อืมอืมโอ้ยขนลุก
ทีเนี้ยปรากฏว่าเราอะค่ะ
อืม
ไปยืนข้างๆผู้หญิงคนนี้ เรารู้สึกว่าเราขยับตัวไม่ได้อะค่ะ
อืม
ขนลุกสู้ไปทั้งตัวเลยนะคะคือขยับไม่ได้เลยจนกระทั่งว่าตอนนั้นไม่รู้จักอาจารย์ก็จะบอกว่า
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ขอโทษนะคะ พี่ๆเอามือไปสะกิดนะคะว่า ขอโทษนะคะ คุณพี่มีอะไรหรือเปล่าคะทำไมหนูขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านก็เลยหันมาแล้วก็ยิ้มให้นะคะ ท่านก็เลยบอกว่าหนูรู้ไหมคะว่าหนูมีองค์นะ
อ่าอีก
ท่านก็เลยพูดแบบนี้อ่ะ
เจอคำนี้อีกแล้วเอา
เจอคำนี้อีกแล้วค่ะ เจอคำนี้อีกแล้ว
คือแต่ทุกครั้งที่ถูกทักเหมือนเหมือนเหมือนลูกที่โดนทักว่าหนูมีองค์นะโน่นนั่นนี่ไม่เก็ตนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เรื่องชีวิตแล้วไม่มีใครไม่มีใครที่อธิบายเราได้ว่ามีองค์คืออะไรแล้วไม่มีเหมือน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เป็นคนที่เชื่อยากมากเหมือนกัน ถูกต้องค่ะไม่มีไม่มีใครมาบอกใช่ค่ะ
ไม่ เราก็ไม่ใส่ใจด้วยมั้งแต่พอมาเจอครูเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่ายังไงนะจังหวะที่ใช่ timing มันใช่ก็จะเข้าใจแล้วก็จะรับรู้
ใช่ค่ะ เพราะเพราะเพราะครูเจอมาก่อนไง ครูก็จะรู้ว่าอาการที่เป็นแบบนี้เหมือนครูเลย
เออ
ครูก็เคยเป็นแบบนี้แหละ
เออ ก็เป็นอ่าแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อแม่ครูตอบเขาว่ายังไงคะตอนนั้นตอบอาจารย์แม่ย่าว่าไง
แล้วทีนี้อ่าตอนนั้นใช่ไหมคะอ่าแม่ย่าบอกว่า
อืม
หนูมีองค์นะลูก เราก็งงว่าองค์คืออะไร บอกตรงๆนะคะ ก็เกาหัวเลยค่ะ งงยังงงค่ะ
องค์คือ เออๆ
ทีนี้เสร็จปุ๊บ
ๆขนาดชอบดูหมอนะแล้วแม่หมอไม่
ใช่ค่ะก็ยังงง
ไม่ชอบดูหมอน่ะ
ชอบดูค่ะ
ยัง
ตรงไหนเพื่อนก็ชวนไปไหนก็ไป
อืม
คือชอบดูนะคะ
อือ ๆ ๆ อือฮึ
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ พอท่านบอกว่าหนูมีองค์นะเราก็ยิ้ม อืม เสร็จปุ๊บเพื่อนก็เดินจากไปค่ะ
ค่ะ
แต่ท่านอะก็คือเดินจากไปเราก็เลยอธิษฐานต่อหน้าพระแม่นะคะว่า
อืม
ถ้าผู้หญิงคนนี้จะสามารถตอบโจทย์ หรือสามารถชี้นำแนวทางชีวิตเราให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้
ให้
ขอให้เราวิ่งออกไปหาท่านไปเจอ ก็ปรากฏว่าวิ่งไปขอเบอร์โทรค่ะ ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าลูกอยากรู้ไหมว่าลูกอ่ะมีองค์
อืม
ก็เอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์พี่ไว้แล้วกันนะ
องค์ไหน อะไรยังไง
ท่านจะพูดอย่างนี้ค่ะตอนนั้น
อืมอือฮึ
ให้หนูไปถือศีลทานมังสวิรัติเจ็ดวัน
ๆ
สวดมนต์ติดต่อกันเจ็ดวัน
อืม ค่ะ เจ็ดวัน
นะคะนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เคยบอกว่าการสวดมนต์เป็นการปรับพื้นฐานระดับจิตของเราให้ใสสะอาดนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่คือบางครั้งเราเนาะยังเป็นกายหยาบ
อ
กายหยาบจิตหืยาบนะคะแต่การที่เราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าจะทำให้เราเข้าถึงเทพเทวดา
ม อืม เหมือนร่างกายเราสะอาดขึ้นแล้วอะไรก็จะรับสื่อได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ เราจะรับสื่อสัญญาณจากพลังจักรวาลได้ง่ายขึ้นตรงจุดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเองเราก็ไม่ได้ว่าอยากจะเชื่อนะคะ บอกตรงๆว่าเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆเหมือนกันดื้อดื้อจริงๆบอกตรงๆค่ะฉันต้องเจอด้วยตัวเองฉันต้องรู้ด้วยตัวเอง
อือฮึ อือพอๆกัน <chuckles> ค่ะ อืม
นะคะ ประมาณนี้
แสดงว่าที่ผ่านมาที่ ค เราบอกว่าคนมีองค์มักจะเจอบททดสอบ
แน่นอนค่ะ
อันนี้บททดสอบของแม่นี่ที่เจอลักษณะไหนบ้างเอาอยากอยากหนักมากนี่คือในเรื่องของชีวิต
โอ้หนักมากค่ะ
การงาน การเงิน ความรัก หรืออะไรคะ หรือแบบถึงฆาตอะไรก็สักอย่างค่ะสักบอกเลยค่ะ
อ่ะ บอกได้เลยค่ะว่าการที่เรามีองค์ตรงนี้ใช่ไหมคะเฉียดตายหลายครั้งค่ะเราสังเกตลองย้อนกลับไปนะคะ
แชร์ อืม
ว่าบางคนเราอะเฉียดตายกี่ครั้งนะคะ
อืม
เฉียดตายมากี่ครั้ง แล้วก็ไม่สบายบ่อยมากค่ะ ที่สำคัญนะคะตั้งแต่เล็กจนจนโตมาเลยค่ะตั้งแต่จนถึงจำความได้อายุสิบสองปีก็ว่าได้
อืมอืม อืมอือฮึ
ก็เติบโตมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่สบายบ่อยวูบบ่อยอะไรบ่อย
อือฮึ
จนณวันหนึ่งอะค่ะได้มาเจอครูบาอาจารย์นะคะ แล้วเราก็ปัญหานะคะชีวิตคู่ก็เจอ
อืม
นะคะ ทำอะไรเจ็บจนเจ๊ง
อืมเจ็บจริง
สารพัดอย่างค่ะ
ๆค่ะเหมือนว่าจะไปได้ดี
ทุกอย่างที่ต้องเจอ
แล้วอยู่ ๆ ก็แบบ คือขึ้นสูงแล้วก็ดิ่งลง
ก็เจออีกค่ะสูงแล้วก็ดิ่งลงจากจุดต่ำแล้วก็สูงขึ้นแล้วก็ดำต่ำอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ ตก
ความรักก็ไม่สมหวังนะคะทุกอย่าง
อืม ก็คล้าย ๆ กันนะคะ ค้น
ใชุ่ค่ะ
ๆค่ะ <chuckles>
<laughs> คล้ายๆกันค่ะมัน
ซึ่งแม่หมอก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนตัวตรงนั้น แต่เรื่องเฉียดตายนี่
ใช่
นี่เข้าใจดีค่ะว่า มาหลายครั้งมาก
อันดับแรกเลยค่ะที่ที่
อืม
หนึ่งอ่าอันดับแรกเลยที่บอกว่า
อืม อือฮึ
ท่านบอกว่ามีองค์นะถือถือศีล
อืม
นะเจ็ดวันครบปุ๊บอาจารย์บอกว่าให้ไปหานะคะ
อืม อืม
ที่บางนาท่านก็บอกงี้นะคะ ทีเนี้ยพอเสร็จปุ๊บเราไปอุ้ยครูบาอาจารย์คือทุกคนสวดมนต์นะคะ ใส่ชุดขาวกันทั้งนั้นเลยในการทำพิธีหรือ
อืมอืม ใช่
ในการทำพิธีในการเปิดโอษฐ์ที่เรียกว่าการเปิดโอษฐ์นั่นแหละค่ะเปิดรับพลังแห่งจักรวาลนะคะ
อือฮึ
เราก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะ
อือฮึ
ไม่ได้ไปเรียนภาษาอินเดีย ไม่ได้ไปเรียนภาษาจีนมานะคะ
<chuckles> อืมเออ
แต่พอเมื่อท่านทำพิธีในการเปิดโอษฐ์เปิดพิธีนะคะ
อืม อือ อือฮึ อือ
เรากลับ อัศจรรย์ตรงที่ว่าทำไมเราพูดภาษาอินเดียได้
อืม
ทำไมเราถึงพูดภาษาจีนได้
อื
ในตรงนี้นะคะอันนี้ให้ใช้วิจารณญาณนะคะในตรงจุดนี้
มอืม แล้วสื่อ แล้วพ่อครูแม่ครูท่านอื่นๆ คือไม่ได้มีแม่ย่าคนเดียว ก็ ก็ฟังก็จูน
ค่ะ
ก็เข้าใจกันหมด ตรงกันหมดสื่อกันรู้เรื่อง
ใช่ค่ะแต่ละท่านท่านขณะประสบการณ์ท่านเองท่านก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อเหมือนกันนะคะ
อืม อืมอืม แต่ละคน
ทุกคนโดนบีบหมดตามที่เราฟังประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ท่านก็เจ็บป่วยปางตายเลยเหมือนกัน
อือฮึ
จนต้องยอม
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เฉียดตายก็จนต้องยอม
อืม
แม้กระทั่งครูบาอาจารย์บอกนะคะ ว่าก็ไม่ต่างกับแม่หมอนะคะว่า
อ่า แม่หมออินดี้เข้าใจลึกซึ้ง <chuckles> ใช่
เคยเคยแม่เจเคยทักใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องเป็นครูบาอาจารย์คนนะลูก
อืม
หนูจะต้องได้เป็นแม่หมอนะลูกใช่ค่ะ
อืมเมื่อสี่ปีที่แล้ว เป็นนักเขียน
อย่างตัวของแม่แม่เจเองก็เหมือนกันนะคะแม่ครูค่ะ
อืม
ก็คือครูบาอาจารย์ทักไว้ว่าหนูไปดูที่ไหนก็เหมือนกันค่ะ ชีวิตไม่ได้อยู่แค่นี้นะ
อือฮึ ค่ะ
จะได้เป็นครูบาอาจารย์
อืมเออ
นะคะ จะได้นู่นนี่คือท่านก็บอกนะคะ จะมีคนศรัทธาจะมีคนเชื่อถือเราเอ้ยเราเนี่ยนะยังมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะตอนนั้น
แล้ว ตอน ในในตอนนั้นก็คงเหมือน
ถูกต้องค่ะเหมือน
เหมือนอินดี้ เหมือนแม่หมอที่โดนแม่ทักในตอนนั้นสี่
ณตอนที่แม่เจทักค่ะ
ปีที่แล้วนะคะ
ใช่
ว่า
ค่ะ
จะได้เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงไปที่ต่างประเทศคนรู้จักในวงกว้าง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ดูดวงดูอะไรเงี้ย หรือรับใช้เบื้องบนเราก็บอกไม่เอาไม่เชื่อ
ก็ไม่น่าเชื่อเนาะ
เพราะว่าเราไม่ได้มาทางนี้เราออกจากอินดี้ออกจากอินเตอร์นะคะ ภาษาวัยรุ่น แต่สุดท้ายก็ยอมจำนน <chuckles> ยอมจำนนด้วย
ตอนแรกแม่เจก็ไม่รู้เนาะว่ามุนาเป็นนักเขียนแม่เจไม่รู้นะไม่รู้ได้วยซ้ำแต่พระแม่ให้ทักให้เห็นนะ
เออ ไม่รู้แม่เจไม่รู้แต่ ให้ทานให้เห็นแล้วก็ดึงกันมาสุดท้ายก็ได้มาเขียนชีวประวัติแม่นี่นะคะเดี๋ยวมันจะมี
ใช่ค่ะ มันจบกัน
อ่า เขาเรียกว่ามี อี พี ต่อไปต่อไปค่อยๆลึกอ่าวันนี้
ใช่มีเรื่องเล่าสนุกสนุก
ค่ะ ตอนนี้เราทราบประสบการณ์แม่แล้ว
เยอะแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาใช่ค่ะ
สรุปว่า สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แม่รับใช้เบื้องบนมาก็ได้เป็นครูของครู
จริงๆค่ะเป็นครูจริงๆ
เป็นแม่ครูของหลายๆคน
ทางเทพจิตวิญญาณเนาะค่ะ
แห่งจิตวิญญาณได้จุติ
ค่ะ
อ่า ใช่ไหมคะเปิดจักระอะไรหลายท่าน
ใช่ค่ะ เปิดจักระเปิดโอษฐ์ค่ะ
เป็นร้อย ไม่รู้กี่ร้อยแล้วเยอะก็ในบรรดาลูกศิษย์ก็มีทั้งลูกศิษย์หลากหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะเยอะมากค่ะเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะต่างประเทศก็มีในการดูในเรื่องของแม่แม่คุณเจเจก็คือจะดูในเรื่องไพ่ยิปซีด้วยด้วยจิตสัมผัสด้วยนะคะแล้วก็มีพิธีกรรมด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ จิตสัมผัส ค่ะ เน้นพิธีกรรม
ตามใช่ค่ะก็คือตามความเชื่อความศรัทธานะคะเมื่อถึงเวลาถ้าทุกคนได้มาเจอกันมาคลิกกันนะคะ
อือฮึ
ก็จะรู้ว่าสิ่งแบบนี้มีจริงจริงๆแม่เจไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะคะพอตั้งแต่วันนั้นที่ทำพิธีเปิดโอษฐ์นะคะพูดภาษาได้เนาะแล้วเราเอ๊ะจริงเหรอนู่นนั่นนี่เหรออ่ะพอสักได้ปุ๊บครูบาอาจารย์จะสอนในการสวดมนต์นะคะเป็นที่ตั้งเลยพุทธนำฮินดูตามนะคะ
อืม อืม เพราะว่าเรามาสายแขกอืม
ใช่ เรามาในเราเดินสายกลางค่ะ
สายเทพฮินดู
อ่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีคนถามแม่ครูเยอะค่ะว่าเป็นคนอ่าศาสนาอะไร
อืมค่ะ
นะคะแม่เจบอกเลยว่าเป็นคนศาสนาอ่าพุทธนะคะใช่แล้วทำไมจะต้องแต้มแบบนี้เพราะอะไรน
พุทธ เราก็พุทธ อืม อือ อือี่ฮึ
ค่ะคือคนถามเยอะ
เออ ๆ เพราะอะไรคะ
นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
อ่าด้วยสัจจะนะคะเฉียดตายแล้วก็อีกวันนั้นก็คือท้าทายเหมือนกันนะคะว่า
อืมอืม อืมอือฮึ
ขอให้ลูกมีโชคสิ
อืมคือ
นะคะ ถ้าพระแม่ต้องการให้ลูกทดสอบทดลองด้วยตัวเองค่ะ
ทดทดลองทดสอบอืมพิสูจน์
ขอให้ลูกอ่ะมีโชคจริงๆสิให้มั่นใจค่ะจริงๆถูกต้อง
เพื่อให้มั่นใจว่า เรื่องแบบนี้มีจริงไหมแล้วมีโชคไหมคะ
ก็เลยบอกมีค่ะมีโชควันนั้นซื้อหวยนะคะถูกสามตัวตรงตอนนั้นได้ตั้ง
อืม อืม
เจ็ดหมื่น นะคะ ณตอนนั้น
โอ้โฮเจ็ดหมื่น เมื่อเกือบยี่สิบ
ใช่ค่ะนานแล้วนะคะค่ะ
ปีที่แล้วนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
นานแล้วค่ะ ก็เลย
ก็เลยต้อง ต้อง
ตอนก็แกล้งลืมอีกนะคะแกล้งลืมแกล้งลืมค่ะ
รักษา รักษา แกล้งลืมอ๋อ
แกล้งลืมไปอีกคือกลัว
อือฮึ
กลัวเข็มไง เวลาที่เขาไปสักไปลงอะเนาะ
อืม อืม อือฮึ
เราก็ ไม่เชิงว่าแกล้งลืม เฮ้ย เราลองดูซิ ลอง ลองดู ถ้าเราไม่ทำเราจะเกิดอะไรขึ้น รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมเกิดอะไรขึ้นคะแม่?
อยู่ ๆ หกล้มโดยไม่มีสาเหตุ เหมือนมีใครมาผลักอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ อาๆๆเดินดีๆ
ขนาดเดินดี ๆ นะคะหัวเข่านี้แตกค่ะ
อ๋อ
ค่ะหัวเข่านี้แตก
เหมือนเหมือนแกล้งเลย
ใช่ค่ะ แล้ววันนั้นไปเสียบปลั๊กไฟ คือเรารู้ว่าถ้าเป็นไฟนี่ต้องของพระแม่อยู่แล้ว ไปเสียบปลั๊กไฟว่าจะรีดผ้า
อือฮึ
ไฟก็ระเบิด
ว้าย ระเบิดปลั๊กระเบิดเลย
พอระเบิด ปลั๊กระเบิดเลยค่ะ ปลั๊กระเบิด แต่ดีที่ไม่เป็นอะไรนะคะเราก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่า
อืมๆอือฮึ
เฮ้ย ฉันลืมอะไรหรือเปล่า
อืม
ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า โอเค พระแม่ลูกยอม ลูกจะไปทำให้ตามสัจจะ
อือฮึเออ เออ ขนลุก
ก็ได้ไปลงอันนี้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ
ก็เลย อา
ไม่ได้มาพูดเพื่อ
ค่ะเรานั่งอยู่ในห้องพระ
เอาประโยชน์เข้าตัวเอง อันนี้คือด้วย ด้วยคำพูดที่พูดจริง ๆ นะคะ อันนี้เกิดประสบการณ์จริงจากตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพราะว่า เอ่อ คือเราก็รู้เนาะในสังคมบ้านเรามันก็จะมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อ
มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อค่ะ
ฝ่ายที่ไม่เชื่อก็อาจจะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดี ที่ไม่ถูกต้อง ไม่ดีงามเป็นมิจฉาทิฏฐิ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะแม่
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าฝ่ายที่เขาปฏิบัติหรือ
ถูกต้อง
ร แยกแยะได้ อย่างเงี้ยนะคะมีวิจารณญาณ
ค่ะ
แล้ว หรือว่าเจอด้วยตัวเองนี่จะเข้าใจ ก็เหมือนแม่หมออินดี้เหมือน่กัน
ใช
ฉะนั้นถ้าไม่ ถ้าเป็นประเภทที่เหมือนร่างทรง หรืออะไรที่เขาหลอกลวง ถืออะไร หรือที่คนทั่วไปเหมารวม
ค่ะ ใช
เราก็คงแม่ก็คงไม่ได้รับใช้เบื้องบนมาจนสิบเจ็ดสิบแปดปีจนทุกวันนี้
่ มาจนถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะใช่
แล้วมีลูกศิษย์ไม่รู้กี่คน แล้วลูกศิษย์แม่ที่พอจะมีชื่อเสียง
ค่ะ
เริ่มมี มีกี่คนคะในตอนนี้ที่ทำหน้าที่เป็นแม่หมอ
ก็ทำหน้าที่
หรือแต่ละคนมีหน้าที่อะไรที่โดดเด่นขึ้นมา
ค่ะก็มีหน้าที่ใช่ ๆก็ตอนนี้ก็คือโดดเด่นที่สุดก็คือมุดานี่แหละค่ะคือเต็มที่หน่อยแต่
อืม อืม อาจารย์แม่หมออินดี้ <chuckles>
ที่ที่ ที่เหลือเนี่ยก็คือยังไม่พร้อม
อืม
เพราะว่าด้วยวาระหลายอย่างนะคะใช่แต่ก็ยัง
อืม หลาย ๆอย่าง ทุกคนจะมี timing ของตัวเอง
ก็ยังดูไพ่ดูอะไรกันอยู่ค่ะใช่ก็ยังเรียนรู้กันอยู่
มีระยะเวลาดูแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกเปิดสื่อเต็มที่เหมือนแม่หมอมาจะสาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็
ปีแล้ว
ใช่อันนี้ก็
อืม
อ่า แม่ครูเจเจก็เนี่ยค่ะ เพิ่งครั้งแรกลูกสาวค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวก็คือมุนานะคะ
<chuckles>
ก็มีไอเดียว่าแม่ครูเจนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้แม่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
ใช
ในการชี้แนะแนวทาง
่
ตอนแรกแม่เจก็จริงๆก็ไม่ได้อยากที่จะมาแชร์หรืออะไรยังไงแบบไหนเนาะ ในตรงจุดนั้นเราก็มุนาก็บอกว่าอ่ะแม่เรามีประสบการณ์ดีๆเราก็ต้องควรมาแชร์บ้างเนาะเราก็กลัวคนจะเอ้ยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ใช่ คนที่ต้องการเรา
เออ คนที่อยากจะรู้ก็มี
คนที่อยากจะรู้นะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตอนนี้แม่ครูโอมเจเจนะคะ มีช่อง YouTube แล้วก็ฝากทุกคน
ค่ะ
ฝากทุกท่านนะคะติดตามช่องอาจารย์อนะคะ
ค่ะ
อจุดโอมเจเจมหาราณีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งช่องนี้แม่จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรม เพราะว่าแม่ครูคือ
ค่ะ
คือครูของแม่หมอ แม่หมอของคนที่ เอ่อ ของคนมีองค์ทั้งมากมาย
ค่ะ
ทั้งคนที่มีองค์ที่เป็นเสริมสิริมงคลกับตัวเอง
ใช่ค่ะเรามีเพื่อเสริม
หรือทำหน้าที่อย่าง
ค่ะ
อย่างแม่หมอนี่คือมีหน้าที่
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันหลายอย่างอย่างลูกเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองจะไม่ค่อยแน่นเรื่องพิธีกรรม เพราะเราไม่ได้มาทางนี้เรามาในสายปรึกษา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สายจิตวิทยาเราก็แบบโอ๊ยแม่ต้องมาคอยถามทีแม่ก็ไม่ว่างหรืออะไรเงี้ย
อันนี้คือแก้เลยค่ะไม่ใช่ค่ะ
นี่สายแก้เลยนะคะ ฉะนั้นก็เลยก็เลยมีไอเดียว่าแม่ควรจะเก็บความรู้ไว้
ความคิดไอเดียของมุนาเนาะ
ลูกก็
ค่ะ
โอ๊ย สงสัยตรงไหนแม่ยุ่งอยู่เลยอะไรแล้วเข้าไปดูใน YouTube
คนก็ไปดูเนาะในยูทูบค่ะ
เอ่อ ตอนแรกเราจะทำซีดี เราจะเขียนหนังสือแต่มันช้าค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนอาจจะพฤติกรรมเราเปลี่ยนไปโลกโซเชียลเทคโนโลยีเนาะทำให้มันง่ายขึ้นทั่วโลกดูได้
ค่ะใช่ทำให้ง่ายขึ้นค่ะใช่
ฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นไอเดียค่ะ มีที่มาของอาจารย์โอมเจเจ มหารานีนะคะ
ค่ะ
ช่อง YouTube ของแม่ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ฝากทุกท่านไปกดติดตามแม่ครูของแม่หมออินดี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ยังมีเรื่องราวเนาะ
จะมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มากมายประสบการณ์
ค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะใช่
แล้วก็ ลูกดวงได้ยินมาว่า แล้วก็แม่หมออินดี้ก็ไปสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วนะ เมื่อสองปีที่แล้ว ลูกดวงชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ
คือเออเชื่อมากเชื่อแล้วว่าทักอะไรไป
เขาเชื่อเนาะเชื่อค่ะ
คืออยู่ที่เมืองท่องเที่ยวนะคะ ที่กระบี่
ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่เห็นกับตาตัวเองแล้วไปช่วยงานแม่เหมือนช่วงนี้คือมาช่วยงานแม่ครู
ใช่ค่ะใช่
เราก็จะสัมผัสรับรู้เห็นวิถีชีวิตว่าเราอะไรปฏิบัติตนอะไรยังไงจริง
ซึ่งก็ ก็น่าทึ่งนะคะว่าคนต่างชาติจะเชื่อมาก
นะ ต่างชาตินะคะ
ๆ เลยนะคะ
ยุโรปด้วยนะคะ ยุโรปและอินเดีย
ค่ะ แล้วพอแม่สามารถเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะคะทัก
อืม อืมใช่ค่ะ
แต่แม่เจยอมรับนะคะว่าภาษาอังกฤษแม่เจไม่ค่อยเก่ง ได้ ได้ลูกสาวไปช่วยงาน ณ ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
เป็นคนแปลภาษาให้อะไรให้ที่สื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ
ค่ะก็ได้ไปช่วย อืมใช่ ค่ะ
ปรากฏว่า อ่า ชาวต่างชาติอึ้งแล้วก็ทึ่งกับสิ่งที่เรามองเห็น เกี่ยว เกี่ยวกับจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งพระแม่ให้เห็นว่าลูกเขาเสียชีวิตไป เขาอึ้งนะคะ
อันนี้คือเคสหนึ่งในบรรดาเคส
ใช่หนึ่ง
ซึ่งจริงๆเดี๋ยวประสบการณ์ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เคสกรณีศึกษาตัวอย่างที่เจอมาโดยตรง
ค่ะ
ทั้งที่แม่หมออินดี้อยู่ด้วยกับแม่ในตอนนั้นเนี่ย
ใช่ทั้งรักษาเนาะ ทั้งรักษาค่ะ
ทุกวันนี้เรายังเรายังติดต่อกันอยู่นะคะกับลูกดวงมีภาพมีอะไรก็
มีภาพมีอะไรอยู่ใช่ชาวต่างชาติมีภาพด้วย
จะค่อยๆมาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
เอาเรื่องพิธีกรรมเรื่องของความรู้ที่เป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่แม่ก็จะจะจะลงในช่องของแม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะไหว้เจ้าที่ยังไงเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มีหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับคนมีองค์ที่คนส่วนใหญ่สงสัยและอยากรู้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆมีคำถามฝากคำถามทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไป
ค่ะ
อ่า อาจจะบางช่วงมาคนเดียวเป็นหลักแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่ครูไม่ได้มาด้วยแต่อย่างน้อยเราสื่อสารกันอยู่แล้วฝากคำถามได้นะคะ
ฝากคำถามกับแม่หมอได้นะคะใช่ แม่เจจะมาให้
ใช่ใช่ค่ะ
คำอะไรใครที่สงสัยอะไรแล้วก็จะมาตอบให้นะคะ
อ่าก็จะมาทำคลิปต่อมาตอบนะคะ
จะมาตอบให้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อืม เป็น
หลายคนถามว่าศาสนาอะไร เราศาสนาพุทธนะคะ
ศาสนาพุทธค่ะ
สอนลูกศิษย์เสมอว่าเชื่อมั่นนะ
อืม
คิดดีทำดีพูดดี
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญ การสวดมนต์ภาวนา ถือศีลภาวนาเป็นการปรับพื้นฐานนะคะ
ใช่ ใช่
ระดับจิตของเรานะคะ ให้มีสตินะคะ
ค่ะ อือฮึ
บางคนอาจจะคิดว่าเราก็เป็นกายหยาบ เป็นกายมนุษย์ เป็นกายเหม็นอะไรเงี้ย เทวดาจะมาอยู่กับเราได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการสวดมนต์ นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ทำบุญให้ทานเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ ค่ะ
เทพเทวดาก็จะชอบค่ะ
ใช
แล้วเราก็ให้เดินสายกลางไม่ให้อวดอุตรินะคะไม่สเปะสปะ
่ ค่ะ
อยู่ในคุณงามความดีอยู่ในทางธรรม
ใช่
นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ก็เหมือนกัน
ในในสายของแม่ครูเจเจนะคะ
อืมมีครูก็คือดีเหมือนมี
ใช่
มีหางเสือคอยกำกับว่าเออเรือลำนี้
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
เรือลำนี้จะไม่หลงไปในพายุ
ค่ะ
เอ่อถ้ามีพายุมาตรงไหนก็จะรู้ก็จะมีนายนายท้ายเรือที่คอยคัดเป็นหางเสือเรืออย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
มันจะทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกในประสบการณ์ที่
ค่ะ
ที่คนมีองค์หรือหรือที่พวกพ่อครูแม่ครูเราผ่านมาแล้วนะคะผ่านกับความเจ็บปวด
ผ่านมาเยอะค่ะใช่
บททดสอบความผิดหวังอะไรสารพัดซึ่งก็ค่อยเรียนรู้แชร์กันไป
เยอะมากค่ะ เป็นคนที่ดื้อด้วย
นะ
แล้วก็ไม่เชื่ออะไรด้วยนะคะ
เด ใช่ เราก็เหมือนเราได้ทางลัดเดินตามทางลัดของครูไม่ต้องไปอ้อมอะไรเลยด้วยเพราะว่าครูคอย
ยิ่งใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปหลงผิดเนาะ เดินมาหมดแล้วใครบอก
คอยชี้แนะทุกอย่างว่าเออควรมาเส้นทางนี้อย่างนี้ต้องทำตัวยังไงมัน
ค่ะ ค่ะ
save เวลาได้เลยนะคะตรงนี้แม่หมออินดี้การันตีใช่
ใช่ค่ะกว่า ใช่ค่ะใช่
โอเคค่ะมันก็จะมีหัวข้อในเรื่องคนมีองค์ที่จะมี
กว่า
อี พี สอง อี พี สามตามไปอีกแต่มันจะยาว
ใช่ค่ะใช่โอ้ มีเรื่องราวเยอะแยะเนาะที่จะเม้าท์มอยกัน
เยอะ เยอะมาก
ที่จะคุยกันนะคะแล้วก็ใช่ค่ะใช่
ฝากติดตามด้วยนะคะถ้างั้นวันนี้เราก็จะขออนุญาตจบคลิปในเรื่องแชร์ประสบการณ์ของแม่ครูของแม่หมออินดี้ก่อนคืออาจารย์โอมเจเจนะคะมหาราณีนะคะฝากติดตามช่องนี้ซึ่งจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พิมพ์คำถามถ้ามีข้อสงสัยอะไรพิมพ์ทำคำถามเพื่อจะเป็นการทำคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นประโยชน์กับคนที่เป็นเหมือนเราคนที่เจอประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันแล้วไม่รู้จะไปปรึกษาใครทำไมมันเว่นเวอร์ไปหมดมันมีใช่
ใช่ค่ะ เรามีแนวทางเนาะ เรามีแนวทาง มีการแก้ไขให้
ใช่
สมมุตินะคะ
ค่ะ
ดูกับอาจารย์แม่หมอมา
<coughs>
กับ อ่า แม่หมออินดี้มา สมมุติว่า เอ๊ะ
ดูไพ่ยิปซี
แม่จะต้องไหว้เจ้าที่ยังไง ทำยังไง อ่า กดมาเลยยูทูบนะคะแม่
ใช
อ่าแม่
่
อาจารย์แม่จะมี อ่า อ่า แนวทางให้ในการแก้ไข
แนวทางการปฏิบัติตนในทางการปฏิบัติ
ค่ะ ติดขัดอะไร
เออ
ทำไมโชคลาภไม่มีเลย ขายของไม่ดีเลย
เรื่องกรรมจากการทำแท้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ กรรมจากการทำแท้ง
การขอขมากรรมพ่อแม
การขอขมากรรม่พ่อแม่ ขอขมากรรมต่อเทพเทวดานะคะขอขมากรรมต่อสามีนะคะ
เออค่ะ อื
ค่ะนะคะ
ม
แล้วก็คือถ้าคนเรานะคะ สามีภรรยาเคารพกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ซื่อสัตย์ต่อกัน มันจะทำให้เราทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะหรือเราเคยทำอะไรผิดพลาดต่อกันนะคะ
ค่ะ อืมใช่
เราขอขมานะคะบางคนจะคิดว่าทำไมสามีหนูอย่างงี้
ค่ะ
ก็คือยังไงเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ
สมมติว่าเราขอโทษเขา เดี๋ยวเขาก็ขอโทษเราเองอะค่ะ ในตรงจุดนั้นก็คือให้อภัยให้โอกาสกันนะคะ
อืม ค่ะ
และส่วนการ
ก็จะครองรักกันยืนยาว
ไหว้พระภูมิเจ้าที่เหมือนกันนะคะว่าเราจะไหว้ยังไง
อือฮึ
จุดธูปยังไง บางคนยังจุดไม่ถูกเลยนะคะ บางคนไปจุดธูปสามดอกก็มี
ค่ะ เออนะสามดอกนี่คือ <chuckles> พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นะคะใช่นั่นคือไหว้พระนะคะ ใช่ค่ะ
เออ
อ่า ไหว้พระกี่ดอกเทพกี่ดอกพระภูมิกี่ดอก
อืม ค่ะ อืม
เจ้าที่ตายายกี่ดอก
ค่ะ
เจ้าที่ตายายมีศาล อ่า
อืม
กับไม่มีศาล ถ้ามีศาลนี่เจ็ดดอกนะคะส่วนไม่มีศาลคือห้าดอก
ใช่
เห็นไหมยังมีคนยังไม่รู้อ่ะ
ใช่เป็นความรู้ ใช
แล้วก็มีอีกนะคะ
่
อ่า พระแม่ธรณี จุดธูปกี่ดอก
ค่ะ
บางคนเข้าใจว่าพระแม่ธรณีนะคะ
ค่ะ
เราต้องจุดธูปแค่ดอกเดียวจริงๆเป็นความเข้าใจผิดนะคะ
อืม <chuckles> ดอกเดียวคือวิญญาณใช่ไหมคนตาย
เราต้องจุดยี่สิบเอ็ดดอกถูกต้องค่ะ หนึ่งดอกคือดวงวิญญาณนะคะ
อืมค่ะ
หรือบางคนไปค้าไปขายอย่างเงี้ยนะคะ เราควรจะไหว้ยังไงนะคะ
อือฮึ
เพื่อที่เปิดลูกค้าให้เข้าร้านเรา
ค่ะ
อันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวมาติดตามเนาะ
นี่ขนาดเล็กๆน้อยๆนะคะน่าสนใจมากข้อมูลแน่น
เออเยอะเยอะใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ติดตามช่องอาจารย์โอมเจเจมหาราณีนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ อาจารย์แม่หมออินดี้ก็ขอบพระคุณแม่ครูมากเลยนะคะ
ค่ะ
แม่ครูอมเจเจที่เราเรียกกันติดปากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
หรือแม่เจเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช
สี่ปีแล้วที่เป็นลูกของแม่ที่ที่เป็นลูกสาวพ่อแม่โดยมีแม่ครูโอมเจเจเป็นผู้แนะนำนะคะ
่
แนะนำในการปฏิบัติตนทุกสิ่งอย่างจนมีแม่หมออินดี้มาได้จะสามปีแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะแม่ครูค่ะก็
ก็ยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะลูกภูมิใจค่ะภูมิใจ
ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดใจกดแชร์และกดติดตามช่องอาจารย์โอมเจเจมหารานีด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะแม่ครูค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ